พร้อมเล่นแล้ว
ทอยหลังสุด
10 7 2 Lucky ตาฉันแล้ว 7 4 Lucky 8 7ใช้การ์ดช่วยจ่าย ตาฉันแล้ว ได้แต้มเบิ้ล 2 4ได้แต้มเบิ้ล 4 6ใช้การ์ดแบ่งเงิน ใช้การ์ดกับดัก ตาฉันแล้ว 11 3 12 ตาฉันแล้ว ได้แต้มเบิ้ล12
รับเงินเดือน
Lucky รับการ์ดเพิ่ม ฮ่าฮ่า8 Lucky 6ใช้การ์ดแบ่งเงิน Lucky Lucky 11 Lucky 9ตาฉันแล้ว ได้แต้มเบิ้ล12ใช้การ์ดเงินใช้การ์ดแบ่งเงิน
ใช้การ์ดเพิ่มเงินการ์ดเพิ่มเงิน
ฮ่าฮ่า6 Lucky ใช้การ์ดช่วยจ่าย 3
ไม่นะ
ตาฉันแล้ว ได้แต้มเบิ้ล12
รับเงินเดือน
รับการ์ดเพิ่ม Lucky 6 7 Lucky 11 5ตาฉันแล้ว 5ใช้การ์ดช่วยจ่าย ใช้การ์ดช่วยจ่าย ชนะแล้ว